เอลลี่ใช่ในประเด็นเรื่อง
เริ่มได้เลยค่ะ
เหมือนเดบิวต์เลยค่ะ
เอาให้ก่อนเลย
ว้าว มาเยอะมาก น่ากลัวมากเลย น่ากลัวมาก
เอลลี่กลัวอะไรก่อนลูก
ไม่หนูตื่นเต้น หนูไม่ได้สัมภาษณ์นาน
ตื่นเต้นเหรออ๋อเราไม่ได้สัมภาษณ์นานแล้วไอะเอลลี่อ่ะที่นี่ก่อนนะเอลลี่สถานที่ที่นี่เป็นไงบ้างสำหรับเอลลี่
ค่ะ อ๋อ AIS สยามค่ะ ก็วันนี้แบบว่าเขาเปิดเป็นตึกใหม่นะคะ ชื่อว่า AIS SIAM ก็เออมี activity ให้ทำเยอะมาก แล้วก็แบบหนูเองชื่นชอบชั้นชั้นสองมาก ๆ เพราะว่ามีบอร์ดเกม แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย มีแบบเค้กต่างๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างบนมีแบบสตูที่ซ้อมเต้นได้ แล้วก็ข้างบนก็คือมีสตูที่แบบสามารถนั่งเล่นกับเพื่อนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเป็น space ที่แบบเราสามารถมากับเพื่อนๆได้ จริงๆมาคนเดียวก็ได้ หนูว่าเพราะเขามีแบบเกมให้เล่นเลยแบบ PS5 อะไรอย่างงี้
จะเป็นวังเซฟ เซฟมันน่ากลัวลูก
ใช่ค่ะ Gen <laughs> Gen Z ก็หนูหนูหนูเป็น Gen Z เนาะใช่ก็ก็คิดว่าแบบมันเป็น space ที่จริงๆหนูว่าเหมาะกับทุกวัยค่ะ วัยไหนก็มาได้แบบใช่ใช่ใช่วัยไหนก็มาได้ แล้วก็แค่แบบมันมีความ vibrant มีความสดใส มีความสีสันค่ะ
ถ้าสมมติว่าต้องมากับพ่ออ่ำได้ไหมคะ
ได้
เอ้ย
เฮ้ยพ่อหนูพ่อหนูชอบ
อ๋อเหรอ
เล่นเกมเหรอ ชอบปะเหมือนเหมือนจะเล่นเกมได้อยู่ แล้วก็แบบจริงๆ หนูก็หา activity ทำกับพ่ออยู่ก็อาจจะมาที่นี่นะคะ คิดว่ามาได้
ฝากหน่อยค่ะฝากหน่อย
ได้เลยค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มา AIS SIAM กันนะคะ รู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบเรามาวันไหนก็ได้อะเราแบบเรียนเสร็จเราก็มาหรือว่าว่างๆทั้งวันก็มานั่งได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นที่ที่ควรลองมาอย่างมาค่ะ
พูดถึงคุณพ่อแล้วเมื่อกี้นี้คุณพ่อทำอะไรก็ดังเนาะพี่แอลลี่เนาะ
เห็นเห็นเห็นว่าแอลลี่ไปแซวด้วยว่าพ่อดังกับลูกแล้วตอนนี้
เกี่ยว
ใช่พ่อพ่อดังมากค่ะ
เออ
พ่อก็ดังมากๆ แล้วก็แบบ อ๋อเขาทาหน้าขาวใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเอาเรื่องความดังเขาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไอ้เรื่องทาครีมกันแดดเดี๋ยวค่อย
ใช่ใช่
คือเขาเขาดังมากไม่แต่เขาดังอยู่แล้วไงคะแล้วแบบ
เออ
คือป้าป๋าก็แบบค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์และตลกอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ หนูก็หนูก็คอยติดตามเขาในโซเชียลมีเดียอยู่ค่ะ แล้วก็แบบว้าวกับคอนเทนต์ที่เขาทำ
ตอนนี้ถ้าถ้าเกิดต้องเจอพ่อนี่คือต้องจองคิวล่วงหน้าเลยไหม
ใช่ ตอนตอนนี้ตอนนี้ก็นัดอยู่ค่ะ แต่ว่าแบบเหมือนเราว่างไม่ตรงกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดือนนี้ต้องเจอค่ะ เพราะว่าต้องอัปเดตหน่อยว่าคุณอ่ำเขาทำอะไรบ้าง
สำหรับเราคิดว่าใครดังกว่ากันครับณตอนนี้
ตอนนี้เออ
พ่อดังกว่า
เออ
อยู่แล้วคุณอมรินทร์ตัวตึงตัวตึง
เขาบอกว่า
เราได้เราได้แซวคุณพ่อไหมเรื่องเนี้ยว่าแบบเฮ้ยคุณพ่อดังมากนะ
ก็แซวก็ส่งให้เขาดูค่ะ แล้วแบบคือคนที่รู้จักกับหนูเขาก็จะชอบแคปมาให้ดูว่าป้าป๋าทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็ส่งมาว่า พ่อแบบทำอย่างนี้อีกแล้ว หนูก็แบบ ว้าวเซอร์ไพรส์
ตอนนี้พ่อ
คอนเทนต์ไหนที่ที่คุณพ่อทำแล้วเรารู้สึกเออ
ทาหน้าขาว อันนี้อันนี้ให้เลยค่ะ ให้เลย
อันนี้ชื่นชอบใช่ไหมคะ
ชื่นชอบคือหนูว่าแบบรู้สึก inspire จากเขามากเพราะว่าคือรู้สึกว่าเออควรทาครีมกันแดดเนาะแล้วก็แบบเห็นเขาแล้วก็เป็นเป็น reminder ที่ดีว่าเราควรทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คืออยากทำตามเลยแบบนั้นเลย
ใช่ครีมกันแดดควรเข้าพ่อหนูมากๆอยากได้ขายงานให้ขายงานให้
แต่
เข้าได้
แต่หนูได้ถามเขาไหมว่าทำไมพ่อถึงทาซะแบบฉาบเหมือน
หนูไม่รู้แต่แต่เหมือนเขาเป็นคนที่เขาตีกอล์ฟใช่ไหมคะแล้วพอแดดมันร้อนมากๆอะไรเงี้ยคือเขาก็น่าจะอยากแบบให้มันรู้ว่าแบบว่า protect แน่นอนเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบโบ๊ะเต็มที่
ปกติเราต้องทาให้ขาวขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะถึงจะ protect ได้
จริง ๆ มันก็ได้นะคะ
เออ
มันก็ถือว่าแบบ bright เลยค่ะแล้วก็
แต่คุณพ่อบอกว่าทาปกติเป็นเรื่องปกติของการไปไดก่อน
อ๋อแต่แต่มีบ้างที่เขาจริงๆตั้งแต่เด็กๆหนูก็แบบ
ใช่ใช่ โอ้ยหนูอ๋อหนูเห็นมา
ฮะ
คิดว่า
ตั้งแต่
ไม่แต่เขาเป็นคนที่ทาครีมกันแดด
คิดว่านะ
เยอะอยู่แล้วเหรอ
แบบนี้อยู่แล้วเหรอเคลลี่
คิดว่าอยู่แล้วอยู่แล้วหนูไม่ได้ตกใจขนาดนั้นค่ะแต่
อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับของคุณพ่อ
ไม่ตกใจมาก
ไม่ไม่ได้ตกใจมากขนาดนั้นค่ะแต่
เลย
เออ
แค่รู้สึกว่าป้าป๋าเป็นคนให้ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองในเรื่องการออกแดดอะไรเงี้ยเพราะเขาตีกอล์ฟเยอะมากๆค่ะ
เพราะหลายคนก็แซวว่าคืออาบอาบครีมกันแดด
ใช่เขาบอกเขาบอกทาสองข้อนิ้ว
คุณพ่ออาบครีมกันแดด
ใช
ป่ะทาสองข้อศอก
่
คือเขาบอกว่า SPF แปดหมื่น
ใช่ ใช่
เออ
คือหนูหนูอยากแบบแบ่งมาใช้บ้างเลย
หรือแอลลี่ได้ความข่าวมาจากพ่อเลยตอนตอนนี้
อีกอีกอย่างหนึ่งที่
เป็นไปได้พ่อแบบ glow มากค่ะพ่อฉ่ำวาวมาก
อีกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่าคืออยากประสบความสำเร็จเพื่อให้เราภูมิใจ
ให้ลูกเห็น
เออ
ให้ลูกเห็นอะไรแบบนี้ เราได้ยินแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ซึ่งซึ่งซึ่งคือจริงๆแบบจริง ๆ คนอาจจะคิดว่าหนูกับพ่อคุยกันเรื่องงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องงานเท่าไหร่ คือเจอกันแบบก็พูดถึงเรื่องอื่นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยคือพอพอได้แบบว่ารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นของป๊าป๋าก็รู้สึกซึ้งค่ะจริงๆแบบหนูก็ภูมิใจในตัวเขามากอยู่แล้ว เราอาจจะแค่ไม่ได้บอกกันว่าแบบ ว้าวภูมิใจจังเลยแต่ว่า แต่ว่าหนูก็บอกว่าแบบคอยติดตามผลงานเขาตลอดจริงๆหนูก็แบบเห็นเขาประสบความสำเร็จหนูรู้สึกดีใจมาก ดีใจกว่าตัวเองจะทำอะไรได้ดีค่ะ
ตอนนี้เราเคลียร์
อะอยากอยากบอกอะไรกับป้าป๋าบ้างอยากบอกอะไรกับคุณพ่อบ้างพอเราแบบถ้าอยากให้ทำให้เราภูมิใจอ่ะ
โอ๊ยภูมิใจอยู่แล้วแค่แค่มีเขาเป็นพ่อก็ภูมิใจแล้วค่ะ
หนูเคยบอกโดยตรงไหมครับแบบเคยบอกกับพ่อโดยตรงไหม
ค่ะ ก็ ก็บอกนะว่าแบบหนูดีใจแบบเวลาเขามีงานเข้ามาค่ะ เหมือนเขาก็จะบอกว่าเขามีซีรีส์เข้ามานะ แบบเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นละครนะ หนูก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยดีดีดีมากรอดูอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสอยากร่วมงานกับคุณพ่อไหมอาจจะเล่นซีรีส์หรืออะไรแบบ
เอาจริงๆก็อยากนะคะอยากเพราะว่าไม่เคยคือเคยตอนเด็กมากที่แบบมันถ่ายรายการด้วยกัน
อ่า
แล้วก็เคยเล่นเล่นซีรีส์แบบสั้น ๆ ด้วยกันที่เขาเล่นเป็นพ่อหนู <laughs> มันก็ ว้าวมากบทแบบไกลตัวสุดๆ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็คือตอนนั้นเล่นด้วยกันแต่หนูเด็กนะคะหนูแบบไม่ได้มีประสบการณ์แต่ตอนเนี้ยหนูก็อยากลองเล่นอะไรที่แบบที่ท้าทายด้วยกันมันก็คงตลก
มีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าถ้ามีก็มีก็ได้ค่ะ เล่นเล่นแบบเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าต้องปะทะฝีปากที่เป็นไวรัลของเขาเลยได้ไหมแบบงับงับงับกัน
เพื่อนสนิท
โอ้โห
เลย
หนูน่าจะสู้พ่อไม่ได้ค่ะเขาเขาค่อนข้างแบบว้าว
ว้าวแล้วตอนนี้
ร้อนแรงร้อนแรง
ตอน
ตอนนี้
เจนนี่กับเพลงว่าคำนวณไง
นัดคิวกับคุณพ่อล่าสุดที่จะไปกินข้าวกันเร็วๆนี้ไหมคะล็อกยัง
ล็อกวันหรือยังคะเออ
ยังไม่ได้ร้องเลยค่ะ แต่ว่าเขาให้วันมาแล้ว
อ่า
ใช่แล้วก็ล่าสุดเขาก็ส่งมาบอกเขาว่าว่าเขาไปออกรอบไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยเขา
ตอนนี้คิวใครฮอตกว่ากันครับพ่อกับลูก
หูป้าป๋าร้อยเปอร์เซ็นต์
เก้าโมงน่าจริง
ใช่
เราได้ list ไหมคะว่าเราจะทำอะไรถ้าได้เจอพ่อ
ปกติเราก็กินข้าวกินข้าวค่ะ
อืม
แล้วก็แบบ
ไป TikTok
เข้าเลยเข้าเลย
ถ่าย TikTok ใช่กินข้าวถ่าย TikTok
เข้าเลยเข้าเลย
อืม
จะถามเรื่องงานเพลงละอ่ะแอลลี่กำลังจะมีงานเพลง
ใช่เดี๋ยวจะมีเพลงค่ะ
ฮะซิงเกิลกำลังจะมา
เป็นยังไงบ้างครับกับเพลง
ว่าซิงเกิลนี้ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงคะแอลลี่
ก็ซิงเกิลนี้จากที่ได้ฟังค่ะ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตืดตืดกว่าเดิมตืดกว่าเดิม
ตื้อ อ่า
แล้วก็มีความร้อนแรง
อ่าฮะ
เป็นเป็นแนวใหม่ที่หนูไม่เคยทำเลยค่ะ อาจจะขอใบ้นิดนึงว่าแบบมันแรปเยอะ
เออทำทำไมกล้าเสี่ยงทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้เหมือนกัน
เป็นว่าหนูโตขึ้นด้วยไหมครับมันก็ต้องแบบแนวเพลงมันก็เลยเปลี่ยนไป
โตขึ้นเลยใช่ ใช่ค่ะคือรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่หนูต้องลองอะไรอย่างอื่น เพราะว่าภาพที่ทุกคนจำหนูคือแบบว่าร้องเพลงร้องเพลงเสียงใสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเออการแรปอะไรอย่างเงี้ยหนูพูดมาตลอดว่าแบบไม่อยากทำไม่อยากลองแล้วก็แบบไม่อยากเต้นหนักๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าชีวิตนี้มีให้ใช้ครั้งเดียวค่ะก็ทำไปเถอะ
อืม อ่า
เพลงนี้ตั้งใจขายความเซ็กซี่หรือความกลิ่นที่เป็นแบบแรปอะไร
อ่า
ความเท่ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ อ่า
ว้าว
หนูดูเท่ไหมนะ
แต่ปกติ ปกติ performance ของแอลลี่บนเวทีคือสะบัดเลยนะ เรื่องการเต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่อนข้างที่จะเต้นเต้นแรงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็หนูรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบแนวของเราอะค่ะหนูหนูไม่อยากทิ้งการเต้นหรือการร้องหนูรู้สึกว่าทำมันควบคู่ไปมันก็มันก็ทำให้คนดูเขาแบบสนุกไปกับเราได้ค่ะ
อยากทำงานเพลงกับพ่อไหมคะ
อุ้ยเหมือนเขา cover เพลงหนูไป
เออนี่ล่ะ
ใช่ เหมือนเขา cover เพลงหนูไปก็ก็อยากนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะร้องด้วยกัน แต่ว่าแบบเคยเคยร้องไม่ตลกด้วยกันไปแล้วรอบนึงแต่หนูร้องไห้ไม่ได้ร้องเพลง
เราอยากร้องแบบแนวไหน
หลายคนพอจากจากตอนนั้นหลายคนก็อยากที่จะเห็นแบบ
ค่ะ
เห็นอีก
เออ
จริงปะเนี่
เออ
การแจมร่วมกันของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ย ได้ก็
ยุคเก้าสูไหมหรือว่าแบบ Gen Z เลย
จริงๆก็
หรือว่าชวนพ่อมาเต้นเลยเอาไหม
เออเพราะอ๋อตอนเด็กเอ้ยน่าสนใจ
อ่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวจับเขาเต้นดีกว่า
เออ
เป็น feel เท่ๆเหมือนกัน
ใช่จริงๆ
เออ
หนูก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็บอกได้ค่ะ เราเราแค่แบบไม่มั่นใจว่าแบบจะมีใครอยากดูไหม
แต่ว่าพ่อเต้นจริงจังได้เลยเนาะ
จริงๆเขาเต้นได้ค่ะเขา
เออ
skill หนูมาจากเขาด้วยแหละค่ะหนูว่า
อ่า
ใช่ก็ที่หนูแบบฉิบฉับทุกวันนี้ก็
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
คือเขาฉิบฉับมาก่อน
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพ่อจะ cover เพลงนี้ไหมเพลงใหม่
หูได้หนูหนูบังคับเดี๋ยวหนูบังคับค่ะ
พอได้ไหมพอได้พอได้จะได้ไหม
เออบังคับเลยเนาะ
เออครับ
ได้ไม่ได้หนูบังคับ
เพลงจะจะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ค่ะ
จะได้ฟังตอน
โดยประมาณได้ฟัง
จะได้ฟังตอนไหน
เร็วๆนี้
หุยหนูตอบงี้ทุกคนก็อาจจะโมโหหนูหรือเปล่าที่หนูพูดไม่ตรง
อ่าบอกมาเลยถ้างั้น
อ่ะงั้นหนูบอกวันมา
แต่ที่ค่ายก็อาจจะโมโหหนูเหมือนกัน เอ่อไม่เกินไม่เกินหนึ่งไตรมาสแล้วกันค่ะ
อ่า
อ่า
ประมาณสาม ไตรมาสนี้สามเดือนเองนะ
ก็ก็ในสามเดือนนี้
ในจากเดือนนี้อ่า
หวังว่าค่ะหวังว่า
ปลายปีปลายปีปลายปี
maybe maybe
อ่าโอเคอ่ะ
โอเค insert นะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ใส่ข้างล่างก่อน
ได้เลยค่ะ
อะไรอ่ะ ตกใจครับ
นี่นี่ขยับขวานิดนึงขยับขวาเองครับเดินหน้านิดนึง ตรงนี้นะครับแน่นอนนะไม่ใช่นะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามน่ารักมาก
แอลลี่ตรงกลางค่ะแอลลี่กับแก้มตรงกลาง
โอเคทุกคน insert กันแล้วเนาะ
แอลลี่มาตรงนี้พี่ถ่ายรูปหน่อยลูกเออตรงนี้ค่ะ
อันนี้ โอเค
โอเคค่ะถ่ายรูปกับพี่.
ล็อกไป